ครับเช้านี้ WICE เข้าตลาดนะครับ เมื่อกี้ เข้าไปที่5บาท5บาท5สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคากำลังวิ่งขึ้นลากขึ้นไปเรื่อยๆ เปิดตลาด 48 กว่า แล้วก็เวียงอยู่แถว49 แล้วก็กระชากขึ้นไป พอข้าม 5 บาทก็เข้าเลย นะครับ เข้าที่5บาท5บาท5สตางค์ เพราะว่าแนว 5 บาทคือแนวที่ข้ามสเปรด พอข้ามสเปรด5บาทไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้น ช่องละ 5 สตางค์ ในขณะที่ต่ำกว่า 5 บาทจะขึ้นแค่ช่องละ 2 สตางค์เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยพอข้าม 5 บาทแล้วเนี่ยราคาจะวิ่งขึ้นเร็วมาก <coughs> ก็ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ จะเห็นว่าตรง 5.5 เนี่ยมี ออเดอร์มาวางไว้ประมาณล้านหนึ่ง แล้วก็ 5.4 ก็ยังดันขึ้น ตอนนี้ 5.5 วางเพิ่มเป็น 3 ล้าน ก็น่าจะเป็นแนวต้านในระยะอันใกล้ได้ 5.50 5.55 5.60 รวม volume ก็อยู่ประมาณ 6 ล้านกว่า นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีแรงมารับปิดอยู่ช่องละประมาณล้านกว่าๆราคาน่าจะเริ่มชะลอตัวละ นะครับ ตอนนี้แท่งที่กราฟเห็นอยู่คือแท่งละ 1 นาทีนะครับ ก็ขึ้นไปที่ 5.5 5.5 วาง offer อยู่ 5 ล้านกว่า 6 ล้านละ น่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญแล้วล่ะครับ เริ่มเขย่าเขย่าแท่งแดงนี้น่าจะเป็นการ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน time frame เอาไม่ได้ บีบกราฟเข้ามานิดนึง ไหลลงมาอย่างนี้ เดี๋ยวขอออกก่อนนะ คีย์4จุด ไม่ทันละ 4.30 ละกัน 4.30 แล้วก็วาง 4.35 เพิ่มไว้ โอเค เอ้ยพูดผิด 5.3 ดิ 5.30 5.35 นะครับ วางออกตรงนั้น โอเค เรียบร้อย คราวนี้จะเห็นว่าตอนนี้ราคาเริ่มย่อนะครับ ย่อลงมา 5.3 เมื่อเช้าเข้าไป 550 ไอ้505 5ถ้วน 505 นะครับ ก็เมื่อกี้โยนออกไปแล้ว 535 530 นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย แมทช์หมด ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะทำอะไรต่อไปในเช้านี้ ทิ้งแบบนี้ไม่ค่อยสวยเลย แสดงว่า เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมา เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมา แท่งราคาเพียง1นาทีนี่ ค่อนข้างลงมาหลายช่องทีเดียว ราคาลงมานิ่งๆอยู่แถว 520 525 จบไปอีกหนึ่งแท่ง 2 แท่งแดงแบบนี้เนี่ย ยัง น่าจะดีดได้นิดหน่อย แต่ว่ายังไม่น่าจะ new high ได้ทันที อาจจะต้องมีการเบี่ยงๆต่อ เห็นว่าตอนนี้ double sto ลงมาค่อนข้างต่ำมาก น่าจะมีแรงดีดกลับขึ้นไปได้นิดนึง แต่ว่าไม่น่าจะ new high ได้ แต่อาจจะเบี่ยงๆอีกนิดนึง เพราะว่านี่แค่กราฟ1นาทีเท่านั้นเอง ก็มีการมาวางรับ bid อยู่พอสมควร นะครับ มีการมาวางรับ bid อยู่พอสมควรตั้งแต่ 5 บาท จนถึง5บาท20นะขอเปลี่ยนกราฟนิดนึง กราฟตัวเมื่อกี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเค อันนี้ดีกว่า จะได้เห็น volume แบบชัดๆด้วย นะครับ ราคามีแรงดันกลับขึ้นมา แถวแถว520 525 แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ผ่านง่ายๆ น่าจะขึ้นมาแล้วก็ติด แถว 535 530 อยู่ นะครับ เต็มที่น่าจะไปได้เต็มที่ก็ 540 อันนี้แท่งละ1นาทีนะครับ volume เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ volume เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ในแต่ละนาทีที่ผ่านไปแสดงว่าการเทรดซื้อขายยังแผ่วเบาอยู่ คนที่ซื้อแล้วหรือขายแล้วอาจจะยังรอดูท่าทีนิดนึง ว่าราคาจะทำไงต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ low ที่ผ่านมา คือ 515 ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น100 tick chart เราก็ได้เห็น ชัดขึ้นในแต่ละ transaction ที่เกิดการ action จะเห็นว่า ตรง 515 เป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านไปในตัว นะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มนิ่ง ๆ อยู่แถวแถว 525 volume เริ่มเบาลง ตี Fibo สักหน่อย ที่แนว 61.8 คืออยู่ประมาณ 535 นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวที่มีความสำคัญ เปลี่ยนกลับไปดู 1 นาที bid offer เริ่มเขย่านะครับ มี bid มาวางที่ 520 ค่อนข้างเยอะพอสมควร3ล้าน5 3ล้าน6ยังไม่น่าลงแต่ก็ ยังไม่น่าขึ้น volume เริ่มหายนะครับ volume ในแท่งช่วง 1 นาที 2 นาทีที่ผ่านมา volume เริ่มเบาลงไปเยอะ transaction เริ่มหายไปเยอะพอสมควร นะครับ โอเค 520 525 พลิกกลับไปกลับมาอยู่ นะครับ มีทั้งคนเคาะซื้อ 525 แล้วก็มีทั้งคนเคาะขาย 520 แต่ transaction ก็ถือว่าน้อยนะครับผ่านไปหนึ่งแท่งจะเห็นว่า volume ด้านล่างเนี่ยแท่งที่เมื่อกี้แท่งที่ผ่านมาเนี่ย volume น้อยมาก เมื่อเทียบกับ 2-3 นาทีที่ผ่านมาที่ volume ค่อนข้างเยอะแสดงว่ามีคนเทขายออกของที่แท่งแดง ช่วง 5.5 5.4 5.3 ไปพอสมควร ก็ถ้าใครมีของอยู่ตอนนี้เนี่ย หลุด 515 ควรจะทยอยขายหรือไม่ก็ขายให้หมดไปก่อนเลย แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาดูจังหวะกันอีกทีหนึ่งหลุดแล้วหลุดแล้วอย่างนี้ควรจะโยนแล้วครับโยน จะรับเพิ่มกลับดีไหมเดี๋ยวรอจังหวะดูก่อนดีกว่าว่าควรรับหรือไม่ควรรับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตีไฟบนนิดนึง ปั๊บเห็นไหม จะเห็นว่าที่แนว 61.8 คือ 505 นะครับถ้าหลุด 505 ลงมาเนี่ยก็ถือว่าไม่สวย ไม่สวยมันจะไม่โอกาสมันจะเด้งนิวไฮมันจะยากสำหรับ นั้น 505 กับ 5 ท้วนน่าจะเป็น แนวปะทะสำคัญถ้าหลุด 505 และหลุด 5 ท้วนลงไปเนี่ย โอกาสที่จะกลับไปนิวไฮ 5.5 เนี่ยคงจะยากแล้วในวันนี้ นะครับหรือไม่อาจจะต้องดูตอนบ่ายอีกทีหนึ่งแต่เช้านี้ไม่น่าละ โอเคมีแรงดัดกลับขึ้นมา เมื่อกี้เราตีไฟโบระยะสั้นไว้อยู่ที่ 535 ดูซิว่าจะข้ามตรงนั้นได้ไหม ถ้าข้าม 535 ได้ก็มีโอกาสที่จะ กระชากกลับขึ้นไป test high เดิม 545 550 ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ไปตอนนี้อยู่ประมาณ 515 นะครับ bid ที่ 5 บาทถ้วนอยู่ 4 ล้านกว่าก็เอาเรื่องพอสมควร 510 505 ก็พอสมควร ราคายังเขย่าเขย่าอยู่มีวอลลุ่ม ยกกลับขึ้นมานิดนึง ตอนนี้ค่าเฉลี่ย ของการพักตัวตรงกลางน่าจะอยู่ประมาณ 525 530 ถ้าราคากลับไปยืนหรือไปข้าม 525 30 ไม่ได้เนี่ย ก็ถือว่ามีโอกาสลงค่อนข้างเยอะมากกว่าขึ้น เดี๋ยวเราดูนิดนึงว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ offer แต่ละช่องอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่า ก็ถือว่าเยอะพอสมควรมาเทียบกับ bid นะครับ เพราะว่าฝั่ง bid เนี่ยมัน 3 ช่องแรก3ล้าน6 4 ล้านล้าน7 7 8 9 10 ล้าน 10 ล้านแต่ offer ก็เอาเรื่องอยู่ 10 กว่า ครับ มีคนวางขายอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยวเราดูซิว่าตัว bid ที่ 510505 เนี่ยจะรับอยู่ไหม วันนี้ตลาดเขียวดีนี่เนาะ เซ็ตดีดกลับมา32 932โอเคบวก6แต่ไม่รู้เดี๋ยวสายๆจะเป็นยังไงก็นี่แค่ ผ่านมาแค่นิดเดียว10นาทีตลาดเปิดได้10นาทีเอง นะครับ จังหวะของ WICE เมื่อเช้าเนี่ยตลาด มัน open ที่ 498 นะครับ 498 แล้วก็เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงแล้วก็กระชากข้าม ไป 5 บาท เอ๊ะไม่ใช่เมื่อเช้าเปิด 492 492 แล้วก็ กระชากข้ามเบี่ยงเบี่ยงแล้วก็กระชากข้ามขึ้นไปจังหวะที่เข้าซื้อที่ดีก็น่าจะอยู่ประมาณ 498 5 บาท 5 บาท 5 สตางค์แถวๆนั้น นะครับมันเป็นจุดซื้อที่ดีซึ่งเมื่อเช้าก็ action ไปแล้วก็พอเกิดสีแดงแท่งแรก หลุด 540 หลุด 535 นั่นก็ รีบทำกำไรแล้วก็โยนขายออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เรากำลังเฝ้ารอดูจังหวะ รอบต่อไปว่าจะมาให้เราไหม เมื่อเช้าเราจบไปแล้วหนึ่งรอบ นะครับ เมื่อกี้มี key order ผิดนิดนึง ลงเร็วมากตอนแท่งแดงแท่งที่2ตอน แท่งที่ 10:03 น.แท่งนั้นนี่ค่อนข้างเร็ว เร็วแล้วก็ทีเดียวอาจจะต้อง มีโยนไม้ สุดไม้นำต้องบอกว่าไม้นำ มีโยนไม้นำที่530ไปไม้หนึ่งแล้วก็ มีตั้ง535ไว้แล้วก็มันก็ดีดกลับมาแมทช์ได้ก็โอเค คือเดิมทีเดียวตั้งใจจะขาย540แต่ขายไม่ทัน ก็ได้535กับ530ก็โอเคละ นะครับ วันนี้วอลลุ่ม มันนิ่งๆไปแล้วอะ ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวดูนิดนึง วอลลุ่มหายอะ transaction หายไปเลยในช่วง 4-5 นาทีที่ผ่านมา ก็ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะรอดูจังหวะนิดนึงว่า จะทำอะไรต่อไป มีการขยับตอนนี้เท่าที่ดู bid offer ค่อนข้าง balance นะครับมีทั้งวางซื้อวางขาย ทั้งตลอดทั้ง 5 ช่อง 2 ฝั่งค่อนข้าง balance เดี๋ยวเราดูซิว่าจะมีการดัน ขึ้นไปไหม ตอนนี้นิ่งๆมากไม่มีการเคาะซ้ายเคาะขวาเลย โอเค adjust ไม่ใช่สิ ตีผิดด้านตีใหม่ตีไฟโบตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น100 tick ซะหน่อยโอเคจะเห็นว่าใน100 tick chart เนี่ยจาก550เนี่ยมีลงมาเด้งขึ้นไปแล้วก็ลงมาก็ถือว่ามีการพักตัวเป็น ABC ออกมาค่อนข้างสวยแต่ว่าตรง505เนี่ยมันก็เป็นแนว retrace 61.8 จาก high 5.5 ไปถึง low ที่สุดของวันนะฮะ ก็เท่ากับว่าย่อลงมาลงเด้งลง มาอย่างนี้เนี่ย ถ้าขึ้นจริงก็ยังไม่สามารถ new high ได้ในทันทีดังนั้น ถ้ามันดีดกลับขึ้นมาจริงๆเราก็ มองเป้าไว้2ระยะก่อนนะครับก็อาจจะเป็นที่535กับ540 2แนวนะ535 540 2แนว545จะถึงไหม อาจจะยากเพราะว่า volume ส่วนใหญ่ที่ ซื้อขายกันหนักๆจะไปอยู่ช่วง535 540มากกว่า54บริเวณ545มี volume ค่อนข้างบางดังนั้นไม่น่าจะถึงนะครับ545ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าในช่วงเช้านี้ นะฮะ ตรงนี้มี transaction เข้ามาเยอะ เหมือนกัน นะครับ ลงมาเจาะ505 510อีกแล้ว นะครับเจาะ505 510อีกแล้วปิดที่5ถ้วนยังมี5ล้านกว่าแต่ว่า offer เริ่มหาย offer เริ่มบางเหลือแค่หลักแสน เดี๋ยวลองดูสิว่า จะดันกลับขึ้นไปได้ไหม พอ offer หายอย่างนี้เนี่ยบางทีเกิดจากการที่ cancel offer แล้วมาโยน bid ช่องแรกก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับคือ คน จะขายแล้วแต่ไม่รอขายละไม่ขาย510ละก็ cancel order 510มาเคาะ505ก็อาจจะเป็นไปได้ ในมุมมองหนึ่งหรืออีกมุมมองหนึ่งก็คือ มีการขยับ นะครับ ตอนนี้ bid 5 ล้าน 2 ล้าน มีการขยับละ ขยับ ดันกลับขึ้นมา 510 กลับขึ้นมาเป็น 2 ล้าน เป็น bid 510 2 ล้านก็ 3 ล้านละ โอ้โห ว้าว ใครมาวางจะเก็บของเนี่ย โลนี้ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ย ถ้ามันทำ2ก้นที่ 505 ได้แล้วแบบนี้เนี่ย รอจังหวะนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็น double top เล็กๆ possible เป็นไปได้ก็ข้าม 520 ก็มีลุ้น เดี๋ยวถ้ามันข้าม 520 จริง target ที่เราน่าจะลุ้นได้ก็คือ 535 ก็ประมาณ 15 ตังค์ หรือ 540 เต็มที่ไม่น่าเกิน ก็ไม่รู้จะมาไหม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนิดนึง แต่ถ้าหลุด 505 ก็ไม่สวยแล้วครับ ก็คงต้องเลิกเล่น เลิกเล่นไป ตัว100 tick chart เนี่ย มันก็เป็น ตัวช่วยในการดูการเคลื่อนที่ของ transaction ที่เกิดขึ้น 100 tick chart แต่ละแท่งเนี่ย ก็คือ พอ transaction ในการซื้อขายครบ 100 order 100 transaction แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นแท่งราคา 1 แท่ง นะครับ ขึ้นแท่งราคา 1 แท่ง ดังนั้นเนี่ย ถ้าในช่วง range ราคาไหนที่ มีแท่งราคาเยอะๆ ไปข้างๆเยอะเนี่ย ก็ถือว่ามีการ ทำ transaction กันเยอะๆนะครับ ส่วน volume ของ 100 tick แต่ละแท่งก็คือ volume ในการซื้อขาย นะครับ ถ้า 100 tick 1 แท่ง มี volume มากๆ ก็แปลว่า transaction ที่เกิดการ match แต่ละ transaction เป็นไม้ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าถ้า 100 tick 1 แท่ง volume น้อยๆ ก็แปลว่า อ้าวหลุด เฮ้ยไม่สวยสิ อย่างเงี้ย 5055 โอ้ โอ้ มันวิ่งที่ 5 บาทถ้วนเนี่ยไปข้างๆหลายแท่งมากเลย นะครับ แปลว่ามีการขายออกมา100 transaction ครบ 100 transaction เยอะมาก volume เริ่มเยอะ ตายแล้ว bid เหลือล้านนิดเดียว แบบนี้อาการไม่สวยหรอกครับ offer ท่วมเลยแต่ bid เหลือน้อยมาก bid บ้างครับ bid บ้าง แบบนี้ไม่สวยแล้ว ถ้าไม่ใช่แล้ว แย่แล้ว อย่างนี้ โอกาสขึ้นยากแล้วครับ โอกาสขึ้นไม่มีละ เพราะว่าถือว่าถอยลงมาลึกมาก เบี่ยงมา 492 ทีเดียวเชียว ลงหลายช่องครับ ลงหลายช่อง บิดบางมาก บิดบาง บิดเหลือหลักแสนนะครับ ไม่มีใครมารับของเลย นี้โยนหนีตายกัน แต่ถ้ามีคนดันกลับขึ้นมายืน 5 บาทได้ก็ยังมีลุ้นแต่ โอกาสกลับขึ้นไปแรงๆถึง 540 ก็ ต้องลุ้นกันเยอะทีเดียว ถ้าถอยมาลึกขนาดนี้เนี่ย ไม่น่าจะขึ้นไปได้ง่ายๆวันนี้คง ไม่สวยแล้ว น่าจะเหลือการเก็งกำไรได้ไม่มาก โอเค บิดกลับมา 5.5 ทวน 505 ดันกลับขึ้นมา แล้วก็มีบิดมารับอยู่ประมาณล้านกว่า เดี๋ยวนะ อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรเนี่ย โอเค ครับ100 tick chart ที่มันกิน resource เครื่องค่อนข้างเยอะ กิน memory เครื่องค่อนข้างเยอะ โอเค ดีดกลับขึ้นมา 510 510 505เดี๋ยวเราขยับ Fibo นิดนึง โอเค แบบนี้แนวปะทะที่ 61.8 ก็อยู่ประมาณ 525 แนว 78.6 อยู่ 535 อย่างนี้ 540 เริ่มยากแล้วครับ เพราะว่า 5.35 กับ 5.25 น่าจะเป็นแนวปะทะ ระหว่าง 61.8 ถึง 78.6 ดังนั้น ถ้าจะเข้าซื้อ มันก็ได้แค่ 10 สตางค์ คือต้องเข้าที่ 515 แล้วไปออกที่ 525 หรือ 530 ก็ประมาณ 10-20 สตางค์ ก็ถือไม่คุ้ม นะครับ เสี่ยงไม่คุ้ม ดังนั้นเรา ไม่น่าที่จะเข้าไปยุ่งอะไรกับมันละ นะครับ ไม่น่าที่เข้าไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว เดี๋ยวดูอีกสักพักหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ลองดูอีกสักพักหนึ่ง ถ้า <coughs> ตอนนี้โลอยู่ 492 ถ้าหลุด 492 นี่ก็ถือว่าจบละ เน่า ก็หลุด 492 ก็คง ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ก็เลิกดูไปเลย ไม่ต้องทำอะไรละ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยจาก 492 ตรงนี้ดีดกลับขึ้นไป 505 ระยะทางในการ เล่นก็มีไม่เยอะมาก อย่างมากก็ 10 สตางค์ 15 ถึง 20 สตางค์ ก็ถือว่า ไม่คุ้ม เพราะโอกาสที่จะขึ้นไปเยอะๆไม่มีละ เปลี่ยนมาดูเป็น 1 นาทีก็โอ้ แท่งละนาทีก็ไม่ ดูไม่ค่อยดีเลย ดูไม่ค่อยดีเลย บิด498เอง คือถ้ามันข้าม5บาทได้มัน โอกาสวิ่งแรงๆมันจะไม่มีละเพราะตอนนี้มัน ใต้5ราคาต่ำกว่า5บาทมันวิ่งแค่ช่องละ2สตางค์ ต้องข้าม5บาทให้ได้ก่อนถึงจะวิ่งช่องละ5สตางค์มันถึงจะวิ่งแรง ไม่ดีเลย เพราะว่าตอนนี้แนว รับตรงนี้ย่อมา498 496แบบนี้ดูแล้วไม่น่าเล่นละไม่น่าเล่น ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่น่าเล่นเลย ไหนๆก็ไหนๆละนั่งดูไปอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะตอนแรกกะจะบันทึกสัก ชั่วโมงหนึ่ง แต่ดูแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย จบรอบแล้วอะรอบเร็วมากไม่กี่แท่งเองอะ 3-4 นาทีเองจบไปละ หนึ่งรอบเมื่อกี้ ตรงนี้จะเห็นว่าจากเมื่อเช้าพักค่อนข้างลึก ดูเป็นวันอาทิตย์ก็ได้ เห็นว่าเนี่ยจากไฮ505 ถึงโลเมื่อเช้าเนี่ย ถอยมาตรงนี้ถือว่าค่อนข้างลึกมาก มันถอยลึกกว่า 61.8 จาก High to Low นะ ถอยลึกกว่า 61.8 อย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ New High แทบไม่เหลือแล้วครับ ไม่มีละ มันถอยลึกเกินไป อย่างมากก็ลุ้น High เดิมเด้งได้เต็มที่ก็มาแนว 61.8 หรือ 78.6 แค่นั้น ครับ ทำไมแนว 88.6 ถึงไม่น่าจะขึ้นไปได้ เพราะว่าแนว 88.6 ตรงนี้คือ543 ก็คือประมาณ 540 นะฮะ 540 มองว่า ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูง 540 545 ค่อนข้างสูง ไม่น่าจะดันกลับขึ้นไปถึง เพราะลงขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่รอเด้งแล้วออกของ ตื้นๆอยู่ แต่ถ้าหลุด ก็เน่า เอาเป็นว่าห้ามหลุดแล้วกัน โอ้โหลุ้นด้วยใจจดจ่อมาก ไม่มีแววจะขึ้นเลย สงสัยต้องดูตอนบ่ายแล้วมั้งเช้าตอนเช้าหน้าตางี้ก็ไม่ไหวละ โหลงมาถึงนี่เลยเหรอ494เลยเหรอ494 492อีกรอบนี่ก็ มันจะน่าเกลียดไปแล้วนะ จะเห็นว่า volume ใน volume ผมใส่เส้นไว้2เส้นอาจจะงงนะครับว่าคือเส้นอะไร คือเส้น Bollinger Band นะครับมันคือ Bollinger Band ก็แค่เส้นสีม่วงคือเส้นค่าเฉลี่ย 20 นะครับเส้นสีฟ้าเฉดสีฟ้าก็คือ Bollinger Band เป็น upper band เดี๋ยวนะติดไปบนผิดข้างเอาใหม่ โอเค ตอนนี้ถอยถึง 78.6 โอกาส new high ไม่มีแล้ว ยากออกข้างไปก่อน โอกาสเด้งก็ไม่สวยมาก ตีใหม่ trend line ก็ควรจะข้ามเส้นสีส้มนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็กรอบล่างนี่เช่นกัน ถ้าหลุดกรอบล่างก็เน่า อันนี้ก็ตีไว้อย่างนี้ก่อน ก็น่าจะแถวนี้525 525แหละ น่าจะแถวนี้535ก็เป็นไปได้แต่ผมว่ามันยากไปนิดนึง